อืม ปลาแดกปลาสร้อย ปลาน้อย ปลาสร้อย ปลาขาว อืมอืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เป็นเมนูอาหารง่ายๆค่ะ อาหารสุขภาพจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นผักนึ่งค่ะ ผักนึ่งกับตำแจ่ว ตำแจ่วแบบแจ่วปลาร้าตอนค่ะ แล้วก็มีปลาส้มนึ่งปลาส้มค่ะ ปลาส้มนึ่งกับผักค่ะ กับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเป็นห่อค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะพี่น้องทุกคนค่ะ ทั้งไทยและต่างประเทศนะคะ มากินด้วยกันค่ะ มาค่ะ น้ำลาย หอมแจ่วค่ะ อืม มะเขือลวก มะเขือนึ่ง ผักนึ่งหลายอย่างค่ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นผักผงชูรสบ่คะ ผู้ใดเคยกินไหมคะ ผักผงชูรส ผักริมรั้วนะคะ ผักแบบบ้านๆ มะเขือ กวางตุ้ง กวางตุ้ง นะคะ ปลาร้าที่เด็ด แล้วก็มียอดมะรุมนะคะเพื่อนๆค่ะ ยอดมะรุมก็มีประโยชน์เหมือนกันค่ะ ทั้งยอดทั้งฝัก คำใหญ่ๆค่ะ เป็นปลาส้ม ปลาส้มปลาจีน นึ่งใส่กันเลยค่ะ เปื่อยมาก นึ่งโดนค่ะ เปื่อยแห้งค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะมาทอดค่ะ อืม ปลาร้าตอนกลางเลยค่ะ กะหล่ำ กะหล่ำกะนึ่ง เปื่อยโพดค่ะพี่น้องค่ะ อืม ฮ้อนอยู่ กินผัก อย่างง่ายๆค่ะ คำบ่ใหญ่ ปลาส้มค่ะเพื่อน ปลาส้มส้มปลา มะเขือ คำใหญ่คำ คุยแจ่ว อืม ที่เด็ดค่ะ สีกนะคะ สีก สีกปลาแดกค่ะเพื่อนๆค่ะ อืม ปลาแดก ปลาสร้อย ปลาน้อย ปลาสร้อย ปลาขาว อืม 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 ได้ยินเสียง ก็เลยหันค่ะ